โอเคเนาะทีนี้เรามาดูผลนะครับ ที่อาจารย์บอกมันเรามีการ3การทดลองเองเนาะก็คือ จากตัวอักษรใช่ไหมเราศึกษาเราเตรียมสไลด์ตัวอักษรไปตะกี้นะครับ เตรียม สไลด์ตัวอย่างสิ่งมีชีวิตนะครับ จากน้ำธรรมชาติเนาะแล้วการใช้งานของกล้อง3มิตินะครับ จากปฏิบัติการที่3เนาะมีใบไม้นะครับ มีดอกไม้และมีตัวแมลง การทดลองที่1นะครับ ถ้าคุณเอา Direction Lab เปิดไปดูด้วยนะครับกับอาจารย์เนี่ยคุณจะเห็นนะครับว่าในหน้าที่10เนี่ย จะเป็นหน้าที่บันทึกผลการทดลองนะครับ อาจารย์ก็จะให้คุณบันทึกผลการทดลองนะครับ ว่าเปรียบเทียบนะครับว่าภาพนะครับ ทางด้านนี้จะเป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้าตัวนี้เนาะจะเป็นตัว สไลด์ที่คุณเตรียมตัวอย่าง อาจจะไม่ได้ให้คุณวาดสไลด์นะครับ เพียงแต่ว่าให้วาดตัวอักษรนะครับ ว่ามันขนาดมันเป็นอย่างไร นะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับเนี่ยภาพตัวอย่างก่อนที่อาจารย์จะเอาไปศึกษาใต้กล้องนะครับ ตัว P นะครับ ขนาดเล็กนิดนึงนะครับ เนาะพอถึงเวลาเราไปดูใต้กล้องนะครับ อาจารย์ใช้เลนส์ใกล้วัตถุกำลังขยาย 4x นะครับ objective lens ที่ 4x เนี่ย ภาพที่เกิดนะครับ จะเห็นได้ว่ามันกลับบนลงล่างก็คือกลับหัว นะครับ แล้วมันก็กลับซ้ายไปขวาถูกไหมครับ P เนาะนะครับ โดยปกติเนาะก็จะกลับซ้ายไปขวา ฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์พูดเนี่ยถูกต้องนะครับว่าการทำงานของกล้องเนี่ยภาพที่เกิดจากกล้องจุลทรรศน์ใช้แสงแบบเลนส์ประกอบอย่างเงี้ยนะครับ มันจะได้ ภาพนะครับ เสมือนหัวกลับ นะครับ ภาพเสมือนหัวกลับกลับซ้ายกลับขวา อันนี้คือผลการทดลองที่1นะครับผลการทดลองที่2นะครับ อันนี้คือภาพสไลด์ตัวอย่างจากการน้ำธรรมชาติที่อาจารย์เตรียมนะครับ อาจารย์ก็ถ่ายภาพให้คุณดูเลยนะครับ ว่าถ้าอาจารย์ใช้เลนส์ใกล้วัตถุที่4เท่า10เท่าแล้วก็40เท่านะครับ มันเกิดอะไรขึ้นนิสิตจะเห็นนะครับว่าที่4เท่านะครับ เนี่ย สิ่งที่เราต้องการศึกษาสมมติว่าอาจารย์โฟกัสไปที่เส้นนี้นะครับ เราก็จะเห็นแค่รูปร่างนะครับ ว่ามันเป็นเส้นๆนะครับ แต่เราไม่รู้หรอกว่าเราจะไม่เห็นรายละเอียดข้างในของมันนะครับพอเริ่มมาที่10เนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับว่ามันไม่ได้เป็นเส้นยาวๆอย่างเดียวนะครับ มันแบ่งเป็น ช่องๆนะครับ เห็นไหมว่าขณะที่4เนี่ยเราแทบจะไม่เห็นมันเลยนะครับ เพียงแต่ว่าที่10เราจะเริ่มเห็นรายละเอียดมันมากขึ้น พอที่40นะครับ คุณจะเห็นเลยว่าเห็นถึงตัวโครงสร้างของมันนะครับ อาจจะเห็น ออร์แกเนลบางอันที่อยู่ด้านในของมัน นะครับ ฉะนั้นก็คือถ้าคุณยิ่งคุณใช้กำลังขยาย ของเลนส์ใกล้วัตถุสูงขึ้นนะครับคุณก็จะเห็นรายละเอียดของสิ่งที่คุณต้องการศึกษาได้มากขึ้น มันไม่ได้บอกว่าคุณจะเห็นชัดขึ้นเพราะอย่างไงนะครับ คุณต้องปรับให้มันชัดตั้งแต่ที่4 เท่าอยู่แล้ว นะครับ แต่คุณจะเห็นรายละเอียดของมันโครงสร้างหรือรายละเอียดของสิ่งที่คุณต้องศึกษา ได้มากขึ้น อันที่3นะครับเป็นใช้แสงแบบ3มิติ คุณดูนะครับอยากให้นิสิตดูเนาะตำแหน่งนะครับแมลงที่หงายท้องแมลงที่ เอาด้านหลังขึ้นนะครับจะเห็นได้ว่าทิศทางเนี่ย ทางด้านศีรษะหรือหัวของแมลงนะครับจะอยู่ด้านบน นะครับส่วนท้องนะครับจะอยู่ด้านล่าง เมื่อเราดูนะครับใต้กล้องนะครับอาจารย์ขยายขึ้นมาเนี่ยนะครับขึ้นมาให้คุณดูเนี่ยเนาะจะเห็นได้ว่านะครับตัวอย่างเนี่ย ภาพที่เกิดนะครับมันก็เป็นเหมือนกับ ทิศทางนะครับอาจารย์พูดถึงทิศทางเนาะก็จะเหมือนกับตัวอย่างที่เราก่อนที่เราจะนำไปศึกษาครับเพียงแต่ว่าเราจะเห็นมัน รายละเอียดของมันชัดเจนขึ้นนะครับและในที่นี้คุณเห็นไหมว่าเราจะเห็นรู้เลยนะครับว่าตรงนี้ มันลงไปลึกกว่าตรงนี้ตรงนี้ก็ยังชัดอยู่เรา ลึกในระดับหนึ่งเราก็ยังเห็นว่าชัดอยู่นะครับก็คือ3มิติ นะฉะนั้นก็คือภาพที่เกิดนะครับมันก็จะเป็นภาพเสมือนเหมือนกัน นะครับแต่เป็นเสมือนหัวตั้งนะครับก็คือแล้วก็ไม่กลับซ้ายขวาด้วย เนาะ พิสูจนะครับพิสูจน์ไปอีกทีที่ ใบไม้นะครับคุณจะเห็นว่าทิศทางของใบไม้นะครับปลายใบอยู่ด้านบนนะครับโคนใบอยู่ด้านล่างเนาะ ตอนที่เรายังไม่ได้ผ่านศึกษาผ่านกล้องนะครับเรายังคงไม่เห็นรายละเอียดของตัวว่าใบมันมีขนหรอกนะครับอาจจะเห็น นะครับทิศทางมันแน่นอนนะครับพอขยายขึ้นมาปุ๊บเห็นไหมว่าปลายใบมันก็อยู่ด้านบนโคนใบก็อยู่ด้านล่างแล้วคุณยังเห็นขนนะครับว่า มันชี้ขึ้นมานะครับก็ยังเห็นถึงความลึกของภาพเนาะ ดอกไม้ก็เช่นกัน นะครับคุณเห็นได้ว่านะถ้าเป็นก่อนที่เราศึกษานะครับตัวนี้นะครับอันนี้นะครับ จะอยู่ลึกกว่าด้านนี้ นะครับด้านนี้จะชี้ขึ้นถูกไหมครับ เวลาเราผ่านกล้องปุ๊บเห็นไหมครับว่าตรงนี้ ยังชัดอยู่นะครับแต่ตรงนี้เริ่มเบลอๆแล้วว่าตรงนี้มันสูงกว่าด้านอื่นๆเยอะนะครับ เนาะแต่มันก็ยังเห็นความลึกของภาพอยู่เห็นไหมครับด้านใน เนาะอันนี้คือ3ภาพนะครับก็จะเป็นตัวบอกได้ว่า ภาพที่เกิดจากกล้อง3มิตินะครับก็จะ เป็นภาพเสมือนนะครับหัวตั้งไม่กลับซ้ายขวานะครับเพราะว่าดูจากตัว กลีบดอกกลีบนี้นะครับกลีบนี้นะครับ ก็ชัดเจนในตัวเนาะ ฉะนั้นก็คือ พอเรามาสรุปนะครับอาจารย์จะมีแบบฝึกหัดที่คุณ ทำ2หน้านะครับหน้า11จะเป็นแบบให้เปรียบเทียบผลนะครับแล้วหน้า12เนี่ยจะเป็น แบบฝึกหัดท้ายเล่มนะครับ อาจารย์ก็จะตอบให้เลยเนาะสรุปว่า ลองดูนะครับ เปรียบเทียบภาพเนี่ย อาจารย์ก็เปรียบเทียบให้ดูเลยเนาะ ภาพที่ใช้กล้องจุลทรรศน์ใช้แสงแบบเลนส์ประกอบนะครับ ก็จะได้ภาพเสมือนหัวกลับ นี่คือจากปฏิบัติการที่1เนาะตัวอักษรนะครับ กลับบนลงล่างกับซ้ายไปขวานะครับ แล้วก็ชัดในระนาบเดียวกันก็คือ 2 มิตินะครับ ขณะที่กล้องจุลทรรศน์ใช้แสงแบบ 3 มิติเนี่ยภาพที่เกิดจะเป็นเสมือนหัวตั้งนะครับ ไม่กลับซ้ายขวา แล้วยังคงเห็นความลึกอยู่นะครับ ชัดยัง 3 มิติในระดับหนึ่งเลยนะครับ คำถามนะครับ อาจารย์ก็ถามปกติก็เป็นคำถามง่ายๆนะครับ ว่า มีประโยชน์อย่างไร กล้องจุลทรรศน์ที่คุณได้ฝึกใช้เนี่ยนะครับ มันมีประโยชน์อย่างไร นะครับ มันเป็นเครื่องมือพื้นฐานนะครับ เด็กที่เรียนชีวะนะครับ ยังไงก็ต้องได้ใช้ ตัวนี้นะครับ เพราะเราต้องการศึกษาสิ่งมีชีวิตบางครั้งนะครับ โครงสร้างเนี่ยมันรายละเอียดเรายังมองไม่ชัดนะครับ ยกตัวอย่างใบไม้เนาะเป็นต้นนะครับ ที่เราดูในกล้อง3มิติเนาะ ยังไม่ค่อยเห็นนะครับ รายละเอียดของขนมันเป็นยังไง เราก็เอามาดู มันก็จะเห็น โครงสร้างนะครับของมันชัดขึ้น หรือในบางอย่างนะครับสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กๆในน้ำนะพวกโปรโตซัวอย่างเงี้ยครับ เราไม่บางทีมันใสนะครับ บางทีเราไม่สามารถเห็นได้ด้วยตัวเปล่าด้วยซ้ำ เราก็ต้องแบบเอามาศึกษาใต้กล้องนะครับ พวก แพลงก์ตอนพืชอะไรพวกนี้นะครับ ที่ขนาดเล็กๆล่องลอยในน้ำอะไรพวกนี้เราต้องอาศัย เลนส์นะครับ ในการขยายภาพขึ้นมาให้เราดูเนาะ ตอบอะไรก็ได้นะครับ ข้อ1เนี่ยเนาะเล่าถึงประโยชน์ของมัน อันข้อที่2นะครับ มันจะมาจากการทดลองที่2นะครับ ที่ภาพสาหร่ายตะกี้ที่อาจารย์ ให้คนดูเนาะ ก็คืออาจารย์ให้เปรียบเทียบนะครับ4เท่าที่เลนส์ใกล้วัตถุ objective lens นะครับ กับ 40 เท่า เหมือนหรือต่างนะครับ มันก็ต้องตอบว่าต่างเนาะเพราะว่า ภาพที่เราเห็นนะครับ มัน สามารถมองเห็นรายละเอียดของสิ่งที่คุณต้องการศึกษาได้มากกว่า เลนส์ที่ใกล้วัตถุที่กำลังขยาย 4x นะครับ แต่ถ้าคุณมาจับเองนะ มันจะมีเซนส์อีกนิดนึงนะครับ ถ้าคุณปรับที่ 4x ชัด 10x ชัด ไปที่ 40x นะครับ ภาพมันจะมืดลงนิดนึงทำให้คุณต้องเพิ่มกำลังไฟขึ้นไปนิดนึง เพียงแต่ว่าอาจารย์ก็ปรับแสงมาซะสวยให้คุณเห็นเลยนะครับ มันก็ยังไม่เห็นในส่วนนี้เนาะ ข้อ3นะครับ อาจารย์ถามว่าที่คุณใช้มาเนี่ย คุณคิดว่าส่วนใดของกล้องที่คุณจะควรจะดูแลเป็นพิเศษ ตอบได้หมดนะครับ เพราะว่าตอนที่นิสิตมาเรียนจริงๆนิสิตปี1ภาคทั้งภาคปกติภาคพิเศษเองเขาก็ตอบหลายอย่างนะครับ บางคนบอกทั้งตัวกล้องเลยยังไงก็ต้องดูแลเป็นพิเศษ บางคนก็ตอบว่าส่วนนั้นส่วนนี้นะครับ แต่ในขณะของอาจารย์เองอาจารย์จะตอบว่า เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่อาจารย์เจอบ่อยมากนะครับ คือเลนส์ใกล้วัตถุนะครับ objective lens เพราะอะไร ถ้านิสิตดูคลิปตะกี้นะครับ ถ้านิสิตหมุนเลนส์ไม่ถูกต้องนะครับ หรือคุณปรับภาพนะครับ คุณจะเห็นว่าเลนส์40 เลนส์กำลังขยาย 40 เท่าหรือ 100 เท่าเนาะ ก็จะมีค่อยๆยาวออกยาวออกนะครับ ฉะนั้นถ้าย้อนกลับไปดูนี่จะลองไปดูที่อาจารย์ปรับนะครับ ก็คือที่ 40 นะเลนส์ใกล้วัตถุแทบจะแนบกับกระจกสไลด์เลยนะครับ มันทำให้ถ้าเกิดสมมุติว่านิสิตเตรียมสไลด์นะครับ นิสิตไม่ซับน้ำนิสิตไม่ซับที่ล้นออกจากกระจกปิดสไลด์นะครับ นิสิตหมุนเลนส์ไปปาดใส่น้ำนะครับ แล้วเราไม่เช็ดมันก็มีโอกาสเป็นเชื้อรา นิสิตเปลี่ยนกำลังขยายของเลนส์นิสิตไม่จับที่ revolving nose piece นิสิตปล่อยให้ตัวไขมันติดอยู่ที่เลนส์นะครับ ก็เป็นเชื้อราอีก แล้วเวลาเราเก็บหรือเราเอาตัวอย่างออกนะครับ ถ้านิสิตไม่หมุนนะครับ ให้เป็นเลนส์ใกล้วัตถุเป็นที่กำลังขยายสั้นสุดก็คือ CX นะครับ ที่คาดสีแดงเนาะที่สั้นๆนั่นนะครับ เวลานิสิตจะเลื่อน stage ลงนะครับ จับที่ตัว coarse adjustment knob เนาะปุ่มปรับภาพหยาบนะครับ เกิดนิสิตไม่หมุนลงล่ะ นิสิตหมุนขึ้นล่ะ ที่ 40 มันแทบจะแนบกับสไลด์แล้วใช่ไหม แล้วมันไม่หมุนลงหมุนขึ้น เลนส์ก็กระแทกกับสไลด์นะครับ อันนี้อาจารย์ยกตัวอย่างคร่าวๆเนาะว่ามันมีโอกาสอาจารย์ให้เหตุผลว่าเฮ้ยต้องดูที่เลนส์ใกล้วัตถุนะ เพราะว่าโอกาสในเสียหายที่จะเกิดจากการใช้อะมากที่สุด แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ เพราะว่าถ้าทุกๆปีนะครับ เราก็จะมีการดูแลรักษากล้องและกล้องเรามีเป็นหลายร้อยตัวนะครับ ที่มักจะต้องซ่อมต้องเสียเงินเนี่ยก็จะเป็นเลนส์เนี่ยนะครับ เพราะว่าเลนส์เป็นเชื้อรานะครับ ส่วนหนึ่งในมอก็อาจจะอยู่ในธรรมชาติเนาะอยู่ในหุบเขานะครับ ความชื้นก็สูงนิดนึง อีกส่วนหนึ่งก็คือ เวลาเราใช้แบบใช้ไม่ถูกต้องนะครับ ไม่ดูแลมันเนาะก็จะทำให้เราต้องดูแลเสียค่าดูแลรักษาค่อนข้างเยอะนะครับ อันที่4นะครับ อาจารย์ก็จะถามว่าบทบริการเนี่ยนิสิตได้อะไรนะครับ ได้อะไร มันก็เป็นวัตถุประสงค์ที่อาจารย์บอกนะครับ นิสิตควรจะบอกอาจารย์ได้นะว่า ถ้าจิ้มไปส่วนเนี้ยมันเรียกว่าอะไร แล้วมันทำหน้าที่อะไรนะครับ ใช้กล้องได้ถูกต้องนะครับ เพียงแต่ว่าเรายังไม่ได้จับเองเนาะก็ดูวิดีโอคลิปก่อนว่าใช้ยังไงนะครับ จะเชื่อว่าหลายๆคนคงใช้เป็นแล้วแหละนะครับเนาะอีกอันนึงคือเตรียมตัวอย่างได้นะครับ เตรียม wet mount ได้